เมา เมื่อกี้เจอด่านตรวจแอลกอฮอล์ พอเราเปิดกระจกตำรวจถามว่ากินเหล้าเปล่า เราบอกขอบใจ ไปเวิร์กพอยต์มาไปสมัครเป็นเจ้าของเวิร์กพอยต์เขาไม่รับ ลูกเมียก็หายไปหมด ไม่มาดูแลผัวเลย โทรหาเพื่อนหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้พัน
ไงว่าไง
เฮ้ยอยู่ไหนเพื่อน
ใครนะครับ
หนูหนู
อ๋อหนูเหรอเออเออชวนไปไหนอ่ะ
เออ เฮ้ยกินเหล้าเปล่า
โอ้ไม่ไม่ช่วงนี้ไม่แล้วเขาเป็นสาวพักก่อนดิ
เฮ้ยพักทำไมอ่ะ
เออไม่พักเหรอ
เอ้ยโอ้ ตามทุน
ลูกเมียไงพักก่อนไหม
มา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  ช่วงนี้เข้าพรรษานะนอนหัวค่ำได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
เขางดเหล้า
รถเก้าอะไรอ่ะ
เล่านิทานลูกฟังอ่ะ แต่เรื่องเหล้ากินได้ตลอดเพื่อน
เออคนละเล่ากันแล้วจะไปปะล่ะ
ไปไปไป
อ่าเดี๋ยวไปเจอที่ร้านเดิมนะ
เออเอ้ยเตรียมตังค์ด้วยเนอะ
อะไรนะ
เตรียมตังค์ด้วย
ไม่ไปตรังสุราษฎร์ดีกว่ามั้ง
เออแค่นี้ก่อนนะที่จะคุยว่า ดูข่าวเลย อ๋อ อ๋อไฟดับอีก เฮ้ย เฮ้ยไปไหนกันหมดเลยลูกเมีย ฮะ ไฟไฟไม่ไปจ่ายเขาเนี่ยไฟดับอีกแล้ว